สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี นะเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์จัดอันดับมาให้ดูกันนะฮะและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับฮีโร่ที่มีคนชอบมากที่สุด บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยพี่ตั้งใจทำมากๆเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณานะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องตื่นเต้นกับคอนเทนต์จัดอันดับขนาดนี้ซึ่งคอนเทนต์จัดอันดับในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ครับแต่เป็นเสียงของเด็กๆทุกคนที่โหวตเข้ามาที่พี่เนี่ยได้ตั้งคำถามไว้ในชุมชนนะให้โหวตว่าขอชื่อฮีโร่และเหตุผลที่ชอบกันเข้ามาเนี่ยครับซึ่งมีน้องๆมาตอบเยอะมากๆเลยนะฮะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเกณฑ์การให้คะแนนของพี่ก็คือถ้าพูดถึงฮีโร่หนึ่งชื่อจะเป็นหนึ่งคะแนนแล้วถ้าหากในคอมเมนต์นั้นมีคนมากดไลค์ก็จะนับตามจำนวนไปเลยนะฮะบอกเลยว่าจัดอันดับวันนี้ผลโหวตล้วนๆจ้าซึ่งนอกจากนั้นในแต่ละอันดับเนี่ยพี่ก็จะเอาคอมเมนต์ที่พี่อ่านแล้วถูกใจเนี่ยมาบอกกันด้วยนะว่าเป็นใครกันบ้างต้องคอยลุ้นนี่ฮะบอกเลยว่าจัดอันดับฮีโร่วันนี้เนี่ยมีฮีโร่เข้าร่วมถึงสามสิบเจ็ดตัวกันเลยนะครับใครจะอยู่อันดับไหนจะได้กี่คะแนนกันบ้างไปดูกันเลยเริ่มจากที่อันดับที่สิบยีนาคริสแน็กอิฟเนตทั้งสามตัวนี้นะมีคะแนนหนึ่งคะแนนนะฮะซึ่งเหตุผลในการชอบเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยนะตัวแรกก่อนคือยีนานะครับน้องบอกว่ายีนาสวยเซ็กซี่ครับอ่าอันนี้ก็เป๊ะมากๆนะนอกจากโมเดลที่สวยแล้วเนี่ยให้น้องๆไปฟังเสียงยีนาในเกมนะโคตรเซ็กซี่เลยนะฮะเนื้อเรื่องก็เจ้มจนนับถือเป็นตัวที่เด่นอีกหนึ่งตัวเลยนะเรียวขาเรียวสุดๆนะฮะตัวที่สองคือคริสแน็กใช่ไหมน้องบอกว่าชอบเพราะเนื้อเรื่องรวมถึงความโหดของ skill play กระโดดที่ตุ้มกระโดดตุ้มขอให้เกิดเนี่ยแต่เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยคริสแน็กเนี่ยเป็นมือขวาของกองทัพเงาของมาจ้าแต่ก็มินำพาจะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับคือเขาต้องอยู่ในความมืดไงก็เลยแบบต้องมีความลับเยอะและสุดท้ายนะครับอิฟเนตคุณลุงต้นไม้ของเรานะครับที่อยู่อย่างสุขสงบที่ป่าเอลบนด้านในของอาณาจักรอาฟาต้านะครับซึ่งเนื้อเรื่องก็เผ็ดมันไม่แพ้ตัวอื่นเนี่ยฮะและคำตอบที่พี่ชอบที่น้องโหวตเข้ามาก็คืออันนี้เลยครับน้องบอกว่าชอบอิฟเนตครับเพราะผมชอบป่าครับอันนี้ที่พี่เอามาเนี่ยไม่ได้เกลียนนะพี่อยากเข้าใจน้องจริงๆเพราะพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบสีเขียวนะพอเราชอบสีเขียวใช่ไหมมันจะทำให้เราเนี่ยชอบป่าชอบต้นไม้โดยอัตโนมัติพอเห็นคุณลุงต้นไม้อิฟเนตเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยผักใบเขียวเนี่ยพี่ไม่ติดนะกินได้แต่เด็กเลยนะฮะอันนี้เป็นข้อดีของคนชอบสีเขียวนะแล้วว่า product อะไรที่เป็นสีเขียวเราจะหยิบก่อนงงไหมแล้วถ้าใครได้ไปดู cinematic ของอิฟเนตบอกเลยว่างานไม่เผาจ้า shading สีแสงอะไรแบบนี้ใน cinematic คือสวยสุดๆพี่ชอบอันดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่คอยช่วยราชินีเทวนัสมานานแสนนานนะฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยอิฟเน็ตเคย super save ราชินีได้ช็อตหนึ่งจากคริสแน็กเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆต่อมาอันดับที่เก้ามาล็อกอิชาคริกซี่ซีเนียลไบรท์ฟอเรนติโนวาลไฮฮายาเตะโอเมก้าดีแรกลาวิลลูอี้เซฟิสเวเรสเซฟิราและลอรีออน โอ้โห บอกเลยว่าจัดเต็มกันจริงๆ ถึง สิบหก character กันเลยนะ ซึ่งทุกตัวเนี่ยได้คะแนน สอง คะแนนนะฮะ ฮีโร่ที่ติดอันดับเยอะขนาดนี้เนี่ยพี่จะไม่พูดเจาะตัวนะครับ เพราะมันอาจจะเสียเวลาเกินไป ซึ่งเหตุผลโดยรวมของทุกตัวเนี่ยก็แบบมีหลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชอบโมเดลรูปร่างหน้าตานิสัย ชอบเล่น skill play ต่างๆ ที่เข้ากับจริตของแต่ละคนนะครับซึ่งเนื่องจากฮีโร่ในอันดับนี้เยอะพี่ก็ขอเลือกมา สอง เหตุผลนะฮะ คือแต่ละเหตุผลเนี่ยพี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันสุดยอดคืออ่านแล้วรู้เลยว่าน้องเนี่ยชอบจริงๆอะไรแบบนี้รู้ข้อมูลของตัวนั้นจริงๆนะ คอมเมนต์แรกก็คือเซฟิร่านะครับน้องบอกว่าชอบเซฟิร่าครับเพราะ perfect ทุกด้านอ่าเด็กๆในช่องคงจะรู้นะจ๊ะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว main ของพี่นะถ้าหากพี่จัดเองเนี่ยรับรองว่าเซฟิร่าอันดับหนึ่งแน่นอนแต่นี้ไม่ใช่ไงเพราะว่าเป็นข้อมูลของทุกคนส่งมานะครับซึ่งคำว่า perfect คำเดียวเนี่ยสามารถใช้กับเซฟิร่าได้จริงๆเพราะเธอเนี่ยเพียบพร้อมทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็นหน้าตารูปร่างนิสัยความเก่งความดีความเสียสละเป๊ะสุดๆนะฮะเป็นผู้ให้ตลอดเวลาและจากเนื้อเรื่องเนี่ยเซฟิร่าก็เป็นคนสำคัญที่ทำให้เผ่ามนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยการตั้งตนเป็นศัตรูกับมนต์ดำตั้งสภาเวทมนต์และโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนเพื่อสืบทอดเทคโนโลยีเวทมนต์ให้มนุษย์เนี่ยสามารถปกป้องตัวเองได้นี่ฮะแล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนที่ไปช่วยคนอื่นเยอะมากเห็นไหมสุดๆเลยนะสำหรับเซฟิร่าเนี่ยแล้วก็อีกคอมเมนต์นะลาวิวนะน้องบอกว่าชอบลาวิวเพราะเป็นตัวที่ดูมีสีสันสุดดูแล้วฮาแล้วก็มีอีกคนมาเม้นบอกว่าความกาวบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่แบบกดไลค์ให้เลยนะสำหรับคอมเมนต์สองอันนี้นะฮะอ่านแล้วคือใช่เลยนะฮะเพราะว่าถ้าใครได้ตามเนื้อเรื่องมาตั้งแต่ในปี สองพันยี่สิบ รวมถึงมังงะที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยลาวิวเนี่ยเป็นตัวที่มา balance สถานการณ์ในเนื้อเรื่องที่เครียดเนี่ยให้เบาลงเนี่ยเขาทำให้เวด้าเนี่ยสดใสแล้วก็น่าสนใจขึ้นไปอีกเนี่ยพี่เนี่ยชอบหลายๆช็อตที่เขาออกมาเลยนะคือลาวิวออกมาเนี่ยแย่งซีนทุกคนหมดจ้าแต่ที่ชอบที่สุดนะก็คือเนื้อเรื่องพิเศษที่เขาไปชวนท่านทูเรนเล่นพนันอ่ะอันนั้นสั้นๆแต่ฮาจริงในช่องพี่มีนะไปดูได้นะฮะถ้าหากคุณเป็นเพื่อนกับลาวิวคุณก็จะไม่เหงาอีกต่อไปแต่อย่ารำคาญการพูดมากของเขาซะก่อนนะฮะเห็นไหมแต่ละตัวเนี่ย character มันชัดแล้วแบบเราอินแล้วเรารู้สึกได้จริงๆนะต่อมาอันดับที่แปดเอนโซซาต้า อาร์ โอ อี เออร์โรอาร์ดูอินบัตเตอร์ฟลายและลิเลียนา อันดับนี้ก็เยอะเหมือนกันนะมีถึงเจ็ดตัวละครนะได้รับไปสามคะแนนนี่ฮะซึ่งเซตฮีโร่อันนี้เนี่ยจะเริ่ม mass แล้วก็เริ่มมีเนื้อเรื่องที่เด่นขึ้นไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นเอนโซ อาร์ อี บัตเตอร์ฟลายและซาต้านี่ฮะและเหตุผลที่พี่ชอบที่สุดนะมีน้องคอมเมนต์ถึงซาต้าครับน้องเม้นบอกว่าซาต้าค่ะที่น้องเล่น อาร์ โอ วี ได้เพราะสะดุดตากับซาต้านี่แหละครั้งแรกที่ชอบคือเห็นเพื่อนเล่นแล้วรู้สึกเฮ้ยมีตัวอะไรบินได้บินทีเดียวตายเลยเหรอเลยให้เพื่อนสอนเล่นนั่นแหละคือครั้งแรกที่รู้จัก อาร์ โอ วี แต่พอได้มาซึมซับประวัติลองแปลบทพูดของน้องก็มาหลงรักที่น้องยอมทำเพื่อคนในเผ่ากลับไปมีชีวิตอิสระและกลับไปที่ต้นไม้โลกแถมเศร้าตรงที่น้องยังคิดว่าทุกคนในเผ่าเป็นแบบนี้เพราะตัวเองวงเล็บน้องน่ารักแหละไอ้นกอ้วนของฉันอันนี้พออ่านอ่ะพี่รู้สึกเลยว่าน้องอ่ะชอบซาต้าจริงๆนะคือประทับใจตั้งแต่แรกเห็นนะและสิ่งที่พี่รู้สึกอินที่สุดที่น้องเขียนอ่ะน้องบอกว่าตัวนี้ทำให้น้องเล่น อาร์ โอ วี ฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้ทีมผู้พัฒนานะที่สามารถทำตัวละครออกมาได้น่าสนใจ แค่ฮีโร่ตัวเดียวอ่ะทำให้คนคนหนึ่งเข้ามาเล่นในเกมนี้ได้อ่ะโอ้ยสุดยอดนะฮะและแถมพอได้รู้เนื้อเรื่องของซาต้าที่เข้มข้นและน่าสนใจนะครับทำให้น้องเนี่ยหลงรักไอ้เต้านกอ้วนคนนี้ไปอีกนี่ฮะอ่านแล้วดีใจแทนผู้พัฒนาจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ซาต้าและเนื้อเรื่องของ อาร์ โอ วี ก็ทำให้น้องเนี่ยมาเจอช่องพี่ซึ่งเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องด้วยนะฮะผมลิขิตสุดๆประทับใจไงก็เลยเอามาเลยนะฮะต่อมาอันดับที่เจ็ดคิวเลนวีราอาเลน เริ่มน้อยกันแล้วนะสำหรับอันดับที่เจ็ดทั้งสามตัวนี้ได้รับไปสี่คะแนนนะฮะแต่ละตัวบอกเลย big big เนื้อเรื่องเนี่ยเจ้มจนเจ้มจนเหมือนหัวเชื้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวห้าสิบปีกันหมดเลยนะแถม skill play ที่จัดจ้านสุดจัดนะฮะไม่ชอบไม่ได้แล้วนะฮะเริ่มกันที่คิวเลนนะฮะเขาเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังความชิบหายหลายอย่างของเผ่ามนุษย์นะครับแถมเป็นสสที่น่ากลัวพอไปเล่นในเกมจริงๆโอ้โหฟันด้านหลังคลิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสรอดเท่ากับศูนย์นะตัวต่อมาคืออาร์เลนนะครับหนุ่มน้อยความจำเสื่อมที่ไปเจอบัตเตอร์ฟลายเพื่อนเก่าด้วยความบังเอิญเด่นจนมี airtime ในมังงะเยอะมากคือคิดดูนะมังงะห้าตอนมีอาร์เลนสองสามตอนไปแล้วจ้าและเขาเนี่ยได้ชื่อเป็นดาบที่เร็วที่สุดในอาร์ซนอร์นะฮะและสุดท้ายวีรานะซูสีไทเฮาแห่งล็อกไฮนะที่เปลี่ยนความอ่อนแอเป็นแรงผลักดันจนทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสี่ผู้คุมกฎของล็อกไฮและมีกองทัพฟอร์เรนนะครับกองทัพที่ได้ชื่อว่ามีแม่ทัพเยอะที่สุดนะฮะแถมในเกมเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับจาก skill stun และความสามารถในการลดเกราะเวทของเธอเนี่ยฮะสรุปสรุปเลยนะสามตัวนี้เนี่ยเนื้อเรื่องดีเอาไปเล่นก็สนุกนะครับไม่แปลกที่จะติดอันดับนะคนชอบเยอะมากและคอมเมนต์ที่พี่เลือกมานะจะเป็นคอมเมนต์ของวีร่านะครับน้องบอกว่าผมชอบวีร่าเพราะนางฉลาดนางสวยแค่นี้แหละอ่าเห็นไหมขอบคุณที่เป็นเด็กในสังกัดด้วยนะจ๊ะน่ารักบอกเลยว่าสั้นๆง่ายๆได้ใจความและครบสุดๆเนี่ยเพราะว่าวีร่าเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของล็อกไฮไม่ว่าจะเจอวิกฤตหนักๆมาแต่เธอก็สามารถผ่านมันไปได้นะแถมทำให้ล็อกไฮเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลังจากวอลคัสตายครั้งแรกด้วยเออความฉลาดนี่แหละเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดแฟนๆของวีร่ามากมายนะเธอเนี่ยเปรียบเสมือน key man ของฝั่งล็อกไฮนะฮะว่ากันว่าเป็นคนที่ฉลาดทันกับวอลคัสราชาปีศาจอ่ะเออความ perfect ความเป๊ะว่าของเธอเนี่ยคือทุกคนรู้กันอยู่แล้วแหละแถมในเกมเป็นตัวที่เล่นสนุกนะบอก skill เนี่ยไม่ซับซ้อนบอกเลยถ้าหากวีร่าเกิดเกิดไม่มีใครล้วงเธอได้นะโดนวีร่าหนึ่งชุดตายจ้าต่อมาอันดับที่หกซินาสเตรีย สาวสวยคนนี้ได้คะแนนไปห้าคะแนนนี่ฮะสาวน้อยเลือดปีศาจที่ได้เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดมาโคตรน่าสนใจเลยนะเพราะโมเดลเนี่ยน่ารักแถมเธอเนี่ยยังมาพร้อมกับคู่จิ้นยูริอย่างเด็กสตรานะครับบอกเลยว่าฟินกำเดาไหลไปอีกนะเรือเนี่ยแล่นไม่หยุดพายกันไม่หยุดนะฮะซิเนสเตรียในตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวที่แปลกใหม่มากๆเลยด้วยบุคลิกที่เธอเนี่ยเป็น human ที่ดูอ่อนแอแต่มีเลือดปีศาจจ้าเลือดที่ทำให้เธอเนี่ยมีพลังคล้ายกับพวกอบิสนะฮะซึ่งพลังของเธอก็ไม่ธรรมดานะพี่คิดว่าซิเนสเตรียเนี่ยสามารถไปตบกับพวกทาร่าอะไรแบบนี้ได้เลยอะแล้วดูเหมือนซิเนสเตรียเนี่ยยังไม่ได้ใช้ความสามารถของเธอเต็ม max ด้วยนะเพราะว่าจากเนื้อเรื่องของซิเนสเตรียเนี่ยเธอสามารถไปเปลี่ยนสมดุลโลกเบื้องล่างได้เออคิดดูสิโหดไม่โหดนะแล้วแถมใน gameplay ซิเนสเตรียเป็นป่าอีกตัวที่น่ากลัวมากและแถมบางคนเอาไป offlane ก็ได้นะเพราะซิเนสเตรียเนี่ยดูแลตัวเองได้ไงเพราะมีบัตรซัมซาร่าเนี่ยฮะคือฮีโร่ในปีหลังๆอ่ะมันเปิดตัวได้โคตรน่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นโมเดลเนื้อเรื่องทุ ทุกๆอย่างนะรวมถึงคู่จิ้นนะที่ฟินกันทั่วอาณาจักรประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะและคอมเมนต์ที่พี่หยิบมานะมีน้องอ่ะเมนบอกว่าสาเหตุที่ชอบซีเนสเฟียเพราะว่าทำให้เขาเนี่ยนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งที่คอยช่วยกันมาตลอดลุยงานมาด้วยกันตลอดและเพื่อนมันชอบเด็กสตราอ่า แถวนี้มีใครแอบชอบเพื่อนหรือเปล่านะ อันนี้พูดลอยๆนะถ้าชอบเพื่อนก็ไปบอกเลยน้องไม่บอกเขาก็ไม่รู้ดิพออ่านแล้วพี่รู้สึกแบบฟินรู้สึกเขินไปด้วยเลยนะเพราะว่าการที่เราชอบฮีโร่ตัวไหนเพราะนึกถึงเพื่อนในชีวิตจริงของเราและมีความเกี่ยวโยงกันอ่ะเฮ้ยมัน matters มันสำคัญแล้วก็มันทำให้พี่รู้สึกได้ว่าน้องอินจริงๆนะนึกถึงเพื่อนอ่ะเอ้ยน่ารักแต่เหมือนที่บอกนะพูดลอยๆนะพอสื่อไปเอกต่อมาอันดับที่ห้าโอเมน ด้วยคะแนนหกคะแนนนะฮะตัวนี้เนี่ยทุกคนให้ความสนใจเขาเยอะมากเยอะมาตั้งนานแล้วนะซึ่งจากที่พี่เนี่ยทำคลิปจัดอันดับมาเยอะมากใช่ไหมถ้าคลิปไหนไม่มีโอเมนอ่ะจะต้องมีคนพูดถึงอ่ะด้วยรูปลักษณ์ที่ดูร้อนดูน่ากลัวผอมๆของเขาเนี่ยฮะโอเมนเนี่ยเด่นขนาดมี skin ของทีมโปรลีกของไต้หวันอ่ะแสดงว่ามีคนชอบทุกเซิร์ฟนะไม่เฉพาะเซิร์ฟไทยเนี่ยฮะเขาเนี่ยเป็นปีศาจสายพันธุ์แท้ของล็อกไฮม์ที่มีแต่คนกลัวจริงๆแล้วอ่ะบิ๊กบิ๊กของล็อกไฮม์เนี่ยมาจากเวด้าใช่ไหมคนอื่นแค่ย้ายมาจากแต่เขาเนี่ยอยู่ที่นี่จ้าความโหดไม่ต้องพูดถึงนะแล้วก็ชีวประวัติของโอเมนเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยนะมันมีฉากที่บอกว่าในห้องของโอเมนเนี่ยจะมีหัวของเหยื่อเนี่ยเสียบไว้ไม่ไหวคืออ้วกนะบอกก่อนอ้วกแล้วหนึ่งนะซึ่งจาก Data ตรงนั้นอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะเชื่อฟังมาหลอกเพราะว่ามาหลอกเนี่ยมันทำอะไรถูกใจอ่ะรู้ว่าโอเมนชอบอะไรนะแต่ว่าเขาก็แค่เชื่อใจได้แค่ช่วงเดียวนะเพราะหลังจากที่เครื่องติดตัวใครตัวมันจ้าเพราะจากวีรกรรมที่โจษจันของโอเมนเนี่ยที่เขาไปฆ่ากองทัพของเวด้านับแสนแล้วหายตัวไปบอกเลยว่าหลอนกันไปทั้งอาธนอนี่ฮะเด็กอะแค่ได้ยินชื่อก็ร้องไห้แล้วนะและที่ขู่ว่าโอเมนจะมาถลกหนังเนี่ยถลกจริงจ้ะไม่ได้ขู่เล่นๆนะฮะและคอมเมนต์ที่พี่ชอบก็คือน้องบอกว่าชอบโอเมนครับเพราะผอมแห้งแรงเยอะต้องยกให้เขาครับโหดชอบการฆ่าไม่ฟังใครแต่เขาควรกินข้าวบ้างนะครับ <laughs> อันแรกเลยพี่ชอบคำว่าผอมแห้งแรงเยอะเพราะปกติเราจะได้ยินเฉพาะผอมแห้งแรงน้อยใช่ไหมแต่เนี่ย represent ถึงโอเมนสุดๆนะผอมแห้งแรงเยอะนะครับด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัวของโอเมนเนี่ยทำให้ใครหลายๆคนอ่ะชอบเขาบวกกับนิสัยที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้นะแล้วสิ่งที่พี่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมที่น้องตบท้ายว่าให้โอเมนกินข้าวเยอะๆอ่ะเออน่ารักเห็นไหมเป็นห่วงฮีโร่ด้วยนะฮะถ้ารูปร่างเหมือนโอเมนอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยเราต้องถามเขาก่อนนะว่าเขาเสพหรือเปล่านะแต่นี่เป็นฮีโร่ไงตัดเรื่องเสพออกไปนะต่อมาอันดับที่สี่นาครอสมาด้วยเจ็ดคะแนนนะฮะเขาเนี่ยคืออดีตนักรบผู้แข็งแกร่งของอาณาจักรนอร์แมนที่ไปพบความเน่าเฟะของขุนนางซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สงครามเนี่ยไม่จบสักทีทำให้นาครอสประชดพวกขุนนางโดยหลังจากชนะสงครามเขาทำลายทรัพยากรเรียบไม่ให้อะไรขุนนางเลยนะครับทำให้ขุนนางเนี่ยรวมหัวกันวางแผนจะสังหารเขาในสงครามปลอมๆครั้งหนึ่งแต่นาครอสด้วยความเก่งเนี่ยเขารอดชีวิตออกมาได้นะแล้วทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจไปเข้าร่วมกับล็อกไฮ ด้วยความแค้นที่คิดว่าตนถูกหักหลังทำให้เขาเนี่ยภักดีกับมาล็อกจนได้กลายเป็นมือขวาช่วยเหลือมาล็อกนะครับดูแลล็อกไฮฟังถึงความเก่งความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วความเกรียงไกรก็น่าจะพอรู้นะว่าตัวนี้เนี่ยสุดจัดขนาดไหนนะครับซึ่งนาครอสเนี่ยได้รับการ remodel มาแล้วนะซึ่งโมเดลใหม่จะแสดงถึงความเป็นเผ่าปีศาจได้ชัดเจนนะบางคนก็ชอบของเก่าบางคนก็ชอบโมเดลนี้เนี่ยส่วนพี่เนี่ยพี่ชอบ look ใหม่เพราะว่ามัน represent ถึงล็อกไฮม์ได้ดีในส่วนของ gameplay เนี่ยเขาเป็นตัวที่ต้องอาศัย skill play และความพริ้วเยอะมากและตัวนี้แหละเป็นตัวแจ้งเกิดของพี่เจมโคเบคอนเนี่ยฮะและคอมเมนต์ของนาคอสที่พี่เลือกมานะน้องบอกว่าชอบนาคอสครับเพราะตัวละครนี้รักความยุติธรรมยึดกฎเป็นหลักและมีความเมตตาจากประวัติเก่าครับและเท่มากผมชอบตอนที่เขาพูดว่าอย่ากลัวไปเลยข้าพยายามอ่อนโยนเห็นไหมด้วยความเหล่ท่อ signature ของเขาเนี่ยทำให้คนแบบชอบนะแค่ประโยคแค่นี้แบบคนจำเลยนะฮะแต่อย่างที่บอกใครชอบนาคอสเนี่ยฝึกหน่อยนะมันต้องใช้ skill play ระดับหนึ่งส่วนเนื้อเรื่องบอกเลยว่าพริกสิบเม็ดก็ไม่พอนะฮะพี่เนี่ยชอบความผูกใจเจ็บและความแค้นไม่หยุดของนาคอสจริงๆอ่ะเพราะเราจะได้เดาไงว่าเขาจะทำอะไรต่อนะฮะต่อมาอันดับที่สามคีรา มาด้วยคะแนนเก้าคะแนนนะฮะน้องเนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่มีคนสนใจตั้งแต่ teaser ออกแล้วอ่ะพอพี่ทำคลิปประวัติฮีโร่คีร่านะคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ทำยอดวิวได้สูงตั้งแต่วันแรกที่ลงคลิปเลยนะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยเปิดมาด้วยความน่ากลัวความจิตจิตใน cinematic อ่ะเปิดมาแค่นี้คนจำคนชอบแล้วนะฮะเพราะอยากรู้ไงว่ามันเป็นไงต่อบางคนก็เอ็นดูบางคนก็สงสารเอาใจช่วยอ่ะตัดไปที่เนื้อเรื่องเสริมของคีร่าจ้าบอกเลยว่าโหดอันดับต้นๆของ อาร์ โอ วี แล้วนะไปดูได้นะฮะมีอยู่ตอนนึงเขาบรรยายบอกว่าคีร่าเนี่ยหน้าตาสวยมากแต่ในตาช่างว่างเปล่ามันแสดงความน่ากลัวความหลอนหลายๆอย่างออกมาเลยเนี่ยฮะเธอเนี่ยมีความฝังใจเรื่องแม่ทำให้น้องเนี่ยยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เจอแม่อีกครั้งแม่คีร่าเนี่ยตายไปแล้วนะน่าจะเป็นเอลฟ์นะฮะไม่ว่าวิธีนั้นเนี่ยจะต้องฆ่าคนหรือจะต้องบูชายัญจะต้องควักไส้คนมาพันกันก็ตามแล้วน้องก็ถูกแบบคนอื่นปั่นหัวคนอื่นหลอกตลอดเวลานั่งสารนะครับแต่สุดท้ายนะบุญรักษาที่น้องเนี่ยมาเจอกับเซฟิร่าน้องเนี่ยได้มีชีวิตใหม่ที่คาราโน่นะครับซึ่งหนึ่งปีหลังจากนั้นเนี่ยคือมันดีขึ้นมากมันแสดงในเนื้อเรื่องพิเศษของคีร่ากับเซฟิร่าที่แบบทำคงทำเค้กใดๆนะฮะในเกมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงด่า skill เวทแรงสุดๆแถมทะลุกำแพงได้อีกนะฮะฮีโร่ขาตายตัวบางๆเนี่ยระวังจากถ้าคีร่าถึงตัวสั้นๆง่ายๆตายแล้วก็คอมเมนต์ที่พี่ชอบของน้องที่โหวตคีร่ามานะตามรูปนี้เลยน้องบรรยายมายาวสุดๆนะแสดงถึงความแบบรักคีร่ามากๆเป็น main สุดๆถ้าอ่านไม่เห็นเข้าไปดูในชุมชนนะฮะน้องเนี่ยบอกว่าคีร่าเนี่ยน่ารักมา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 กใช้ไมยมกถึงหกสิบห้าครั้งนะ represent ถึงความที่เธอ เนี่ยน่ารักจริงๆ พี่เชื่อแล้วจ้าแถมน้องคนนี้เนี่ยแบบสุดยอดจริงๆนะ ในคลิปอื่นๆน่ะน้องก็จะคอมเมนต์อยู่ตลอดว่าน้องเนี่ยเป็นเมนคีร่าซึ่งพี่เชื่อแล้วเอาตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้คีร่าไปเลยนะฮะต่อมาอันดับที่สองอีลันดอร์วอร์คาร์เทวานาสสามฮีโร่นี้นะมีคะแนนเท่ากันเลยก็คือ สิบ คะแนนนะฮะด้วยความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่แปลกนะที่ติดอันดับบนๆนะฮะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะราชาปีศาจวอร์คาร์ประวัติไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะว่าพี่เนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับวอร์คาร์แล้วได้พูดในหลายๆคลิปเยอะมากนะเขาเนี่ยสำคัญจนมีเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเป็นของตัวเองอะเออตัดจบแค่นี้นะฮะวอร์คาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้สงครามที่ยาวนานของอาธานอร์เนี่ยไม่สิ้นสุดสักทีนะครับและที่สำคัญเขาฆ่าไม่ตายจ้าโดนสอนเทลไปหนึ่งครั้งนะกลับมาได้อีกจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยฮะซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ที่น้องๆโหวตกันเข้ามานะบอกว่าวอร์คาร์เนี่ยมีความเหล่ท่อมีเนื้อเรื่องดีมี ulti ที่เป็นอมตะของเขาเนี่ยฮะซึ่งเด็กๆหลายคนก็อาจจะแบบเฮ้ยอะไรอะ ulti อมตะสามวิเองไม่เห็นเก่งเลยแต่จริงๆถ้านัวใน team fight เนี่ยสามวิเนี่ยโคตรงงเลยนะเขาแบบลงจากม้าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกดลงจากม้าเมื่อไรมันทำให้วอร์คาร์เนี่ยซื้อเวลาใน team fight ได้เออพลิกเกมได้เหมือนกันนะถือว่าเป็น ulti หนึ่งที่โกงนะมาถึงตัวที่สองในอันดับที่สองนะก็คือพ่อหนุ่มหล่อเอลันดอร์นั่นเองเนี่ยครับเอลสุดหล่อที่ขโมยใจสาวๆไปมากมายนะเอลันดอร์เนี่ยมาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่แสนดราม่าทำให้ปัจจุบันน่ะเขาต้องออกเดินทางไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดเพื่อปลุกพลังของโซแลมและรักษาวิญญาณที่อยู่ในโซแลมเนี่ยฮะด้วย skill ในเกมที่วิบวับวิบวับโอ้โหพี่เห็นครั้งแรกเนี่ยคือซื้อเลยซื้อ day one เลยจ้ามันต้องเล่นมันแน่ๆตัวนี้มันต้องแบบปั่นหัวเพื่อนแน่ๆสรุปลองมาเล่นเองปั่นหัวตัวเองจ้าเล่นไม่เป็นจ้ายากเกินใครเล่นอีลันดอร์ต้องฝึกจริงๆนะเพราะว่าต้องดูผีเสื้อบ้างต้องไขบ้างสติห้ามหลุดเพราะเขาตัวบางไงโดนดักทีนึงอาจจะตายได้เลยเนี่ยหลายๆเหตุผลที่เด็กๆโหวตเข้ามานะก็คล้ายๆกับตัวอื่นนะด้วยรูปลักษณ์หน้าตาเหล่ท่อนิสัยของเขาเนี่ยบางคนก็วิเคราะห์ได้อย่างละเอียดจริงๆก็เข้าไปดูกันได้นะอีลันดอร์เนี่ยเป็นคนเงียบขรึมยิ้มยากซึ่งก็เกิดจากเหตุการณ์ที่เขาได้เผชิญมาในอดีตนั่นเองนะแต่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นมากอะเพราะจากเนื้อเรื่องพิเศษที่คลิกซี่เนี่ยมาบอกลาเอลันดอร์ก่อนที่จะออกเดินทางจากคำสั่งของราชินีใช่ไหมคลิกซี่เนี่ยสงสารเขาถึงขั้นร้องไห้อะสิ่งที่เอลันดอร์ทำก็คือเขาเนี่ยปลอบคลิกซี่เออถึงตัวเองจะลำบากก็ยังนึกถึงคนอื่นก็ยังปลอบคนอื่นนะพระเอกซีรีส์สุดๆนะฮะเหมือนที่เขาได้บอกว่าคลิกซี่อย่าร้องไห้กับคนบาปอย่างข้าเลยอ่าไปดูกันได้นะจ๊ะหล่อเท่เหล่ท่อและเป็นคนดีขนาดนี้ไม่ติดไม่ได้นะและตัวสุดท้ายนั่นก็คือราชินีเทลอานาสนั่นเองครับพระนางเป็นผู้ปกครองอาณาจักรป่าอาฟาตาที่ครบเครื่อง perfect ทุกสิ่งอย่างแถมยิ่งใหญ่สง่างามนะพระนางเนี่ยคือคนที่ใช้ศรเดียวปลิดชีพราชาปีศาจอย่างวอร์คาร์ได้จนเป็นที่สรรเสริญไปทั่วทั้งอาณาจักรนะจนมีบทเพลงกำเนิดองค์ราชินีที่อิลันดอร์แต่งนะฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมบอกว่าตอนที่เทวานัสชนะมาเนี่ยพระนางเพิ่งครองราชย์เท่านั้นเนี่ยคือโคตรเทพจริงๆอ่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้เทวานัสเนี่ยเป็นที่สนใจแล้วก็อยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลานะโมเดลเนี่ยสวยมากก็มี skin สวยๆมากมาย skin แพงๆ high-end skin ญี่ปุ่นเปลี่ยนคีปก็มีเออดังนั้นเทวานัสก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นลูกรักของ จี เอ็ม เหมือนกันนะฮะแถมในเกมเนี่ยเล่นไม่ยากเกินไป มี sup คอยเลี้ยงซะหน่อยถ้าเกิดเนี่ยเทลซอยป้อมยับยับจ้า ซึ่งถ้าหากวิเคราะห์จากเนื้อเรื่องเนี่ยเทวนัสเป็นบุคคลสำคัญที่มาคานอำนาจระหว่างเวด้ากับล็อกไฮฮะบอกเลยว่าเผ่าป่าเนี่ยถึงแม้จะรักสงบแต่ถ้าหากต่อสู้สู้ตัวตายจ้าอย่ามาแหย่มนะเดี๋ยวแม่ยิงนะซึ่งวีรกรรมที่พระนางสามารถปลิดชีพวอร์คาร์ดก็ prove ทุกอย่างในนี้แล้วเนี่ยฮะและคอมเมนต์เทวนัสที่พี่ชอบอ่ะน้องอ่ะได้บอกว่าชอบเทลค่ะนางยิ่งใหญ่สูงส่งเก่งและสวยมากพี่เชื่อแล้วดูเสียงพี่เชื่อแล้วว่าพระนางสวยจริงๆมีกอไก่ถึงห้าสิบห้าตัวกันเลยเดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะไปอยู่ category เดียวกับน้องที่เม้นคีร่ามายามกหกสิบห้าตัวเมื่อกี้นะฮะแถม skin เนี่ยสวยทุกอันนะซื้อมาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนซึ่งบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง skin ที่ออกมาเยอะๆเนี่ยเกมเขาทำการวิจัยแล้วครับว่าคนชอบเยอะพอคนชอบเยอะเนี่ยเขาก็ทำ skin ออกมาให้ซื้อกันเยอะใช่ไหมสิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่ไม่ได้สิ่งที่น่าตกใจที่เทวนาสเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่สองนะฮะและสุดท้ายอันดับที่หนึ่งจัดอันดับฮีโร่ที่มีคนชอบมากที่สุดตามผลโหวตของพี่ก็คือ อิลูเมีย อิลูเมียเนี่ยเป็นตัวที่อยู่มานานตั้งแต่ต้นๆนะโมเดลสวย skill เล่นสนุกเนื้อเรื่องโคตรดีไม่แปลกที่ต้องอยู่ในอันดับหนึ่งนะฮะด้วยคะแนนสิบห้าคะแนนนะฮะเยอะมากๆทิ้งอันดับสอง ห้าคะแนนเลยนะพระนางคือจุดสูงสุดของเวด้าพระนางคือตัวละครที่สำคัญและลึกลับที่สุดในเนื้อเรื่องเลยนะครับเกี่ยวข้องกับฮีโร่เยอะมากตาม Data ของคนอื่นแต่พี่ก็ยังไม่สามารถคาดเดาตัวตนที่แท้จริงของพระนางได้เลยนะไม่รู้ว่านิสัยจริงๆเป็นยังไงอ่ะซึ่งความลึกลับนี่แหละที่ทำให้พระนางเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจและน่าติดตามมากว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยราชินีคนนี้จะทำอะไรอีกและการกระทำของพระนางเนี่ยต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยราชินีอิลูเมียเนี่ยมาแต่ชื่อแต่ Impact ตลอดทั้งเรื่องเพราะพระนางสามารถกำหนดทิศทางได้ว่าสงครามจะไปยังไงต่อซึ่งการยืนในจุดที่อิลูเมียยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ความเก่งต้องมีความสามารถครบทุกทางอ่ะต้องทันคนต้องใช้คนเป็นคิดดูนะอีกฝั่งที่เป็นศัตรูคืออดีตเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมาทั้งหมด ห้าหก คนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะมันก็พบว่าพระนางของจริงเหมือนกันนะฮะถ้าเทียบกับความดังความปังในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยของเรานะพี่ขอเทียบยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยเท่ากับพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เนี่ยเพราะปังจริงๆขนาดพี่ไม่รู้จักอะเล่นเล่น TikTok ไปก็ยังเห็นคลิปเลยอะจนรู้จักว่าเป็นใครแล้วนะฮะแล้วตัดมาถึงส่วน gameplay นะอิลูเมียเนี่ยเป็นฮีโร่ที่มี skill ครบทุกระยะนะไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลแถมมี skill ปัดศัตรูกันลวงได้หนึ่งครั้งนะฮะถ้าใครเคยเล่นอิลูเมียนจะเห็นดีไซน์การเดินของพระนางนะบอกเลยว่าแสดงถึงตัวตนและเป็นการปรับสมดุลของเกมนะถ้าพระนาง skill เฟี้ยวฟราวมะพร้าวแก้วขนาดนี้เรายังวิ่งเร็วอีกเนี่ยจะโกงเกินนะต้องปรับให้เดินช้าแล้วก็เข้า concept การยุรญาตของพระนางเนี่ยฮะสังเกตไหมสาวๆชอบเล่นอิลูเมียพี่สังเกตแล้วอาจจะแบบชอบ skin ชอบเสื้อผ้าชอบ movement ของเธอนะฮะและคอมเมนต์ที่พี่เลือกมาที่โหวตอิลูเมียเนี่ยน้องบอกว่าชอบอิลูเมียเพราะมีความสวยยิงทนงตน มีความเป็น feel แม่ที่แบบเป็นแม่จริงๆ แบบอย่ามายุ่งกับแม่นะเดี๋ยวเจอกัน ยิ่งในเกมคือเดินแบบส้นสูงเวอร์ไม่แคร์สมรภูมิรบ ขอไม่เดินแบบสับสวยๆก่อน teamfight ไว้ทีหลัง ฮ่าฮ่าฮ่า inner มาเต็มเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะพี่ก็เลยเอามาเลยนะฮะแสดงว่าชอบจริงสังเกตจริงเนี่ยแต่การกระทำของอิลูเมียเนี่ยตัวเกมตั้งใจเหมือนที่บอกนะเพราะว่าพระนางเนี่ยยิ่งใหญ่จริงเป็นคุณแม่จริงนะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับจัดอันดับฮีโร่ที่คนชอบมากที่สุดตามผลโหวตในช่องพี่เนี่ยฮะบอกเลยอัดแน่นกันด้วย สามสิบเจ็ด ฮีโร่ในวันนี้ชอบกันไหมเด็กๆ ถ้าใครชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้พร้อมเหตุผลนะฮะถึงพี่จะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่พี่อ่านทุกอันเด้อคราวหน้าต้องคอยดูว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ